สวัสดีครับ นี่คือการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เปิดเรื่องมาในตอนนี้เราก็จะได้เห็นว่ายานกลุ่มของหลัวเฟิงนั้นก็ถูกโจมตีอย่างกระทันหันทำให้ยานของพวกเขากระเด็นไปซัดเข้ากับเศษซากของดวงดาวอย่างรุนแรง ไทโวจึงรีบออกคำสั่งให้ทุกคนออกไปข้างนอกยาน เพื่อเตรียมพร้อมเผชิญหน้ากับศัตรู และทันใดนั้น พวกเขาก็ตกอยู่ท่ามกลางกรงขังคุกสายฟ้า พร้อมด้วยนักรบหุ่นจักรกลมากมายตามมาติดๆ อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็รู้นะครับว่ากรงขังดังกล่าวก็คือวิธีการควบคุมเสริมที่ผู้แข็งแกร่งของเผ่าจักรกลชอบใช้ แต่พลังคุกคามของมันก็ยังถือว่ามีขีดจำกัด และนักรบหุ่นจักรกลพวกนี้ความคล่องตัวค่อนข้างต่ำ น่าจะไล่ตามพวกเขาไม่ทัน แต่กัปตันไทโวที่เห็นนักรบหุ่นจักรกลจำนวนมากมายมหาศาล จึงรีบสั่งให้ลูกทีมของเขาเร่งความเร็วสูงสุด เพื่อที่จะฝ่าวงปิดล้อมออกไปให้ได้โดยเร็วที่สุดนั่นเองนะครับ เผ่าจักรกลที่เห็นดังนั้นก็รีบควบคุมกองทัพที่ หก ของมัน พร้อมเปิดใช้งานแผนการ ซี ไอ เก้า รวบรวมพลังงานปิดล้อมกลุ่มของหลัวเฟิงเอาไว้ทันที กัปตันไทโวก็ไม่รอช้า ใช้พลังดาบอันแข็งแกร่งระดับอมตะของเขา ฟาดใส่กรงขังนั้นขาดกระจุยทันทีเช่นเดียวกัน แต่พอพวกเขาหลุดออกมาได้ ก็ปรากฏว่ามีกองทัพหุ่นจักรกลจำนวนมากมายมหาศาล ปิดล้อมพวกเขาเอาไว้ทุกทิศทาง พอทุกคนเห็นดังนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าการที่จะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ในครั้งนี้นั้น ก็คงจะเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป พวกเขาทุกคนจึงรีบเตรียมตัวเข้าสู่โหมดการต่อสู้อย่างรวดเร็ว และในเวลาเดียวกัน เผ่าจักรกลตนนั้น มันก็สามารถประเมินข้อมูลระดับพลังของทุกคนออกทันทีนะครับว่า ประกอบด้วยเทพอมตะหนึ่งตน ระดับผู้ครองดวงดาว ห้า ตน สูญเสียอย่างมากเพียง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คงจะจัดการนักรบเผ่าพันธุ์มนุษย์กลุ่มนี้ลงได้ พร้อมสั่งให้กองทัพหุ่นจักรกลของมันจัดการกลุ่มของหลัวเฟิงทันที ทางด้านกลุ่มของหลัวเฟิงก็กระโดดใส่พวกมันเช่นเดียวกัน พร้อมด้วยพลังโจมตีอันแข็งแกร่งของกัปตันไทโว ชัดใส่พวกมันไปก่อนหนึ่งที แม่นางเหมยหนู ตู่เย่า เว่ย ก็จัดการโจมตีใส่พวกมันอย่างต่อเนื่อง น้องแมวเหมียวก็กระโดดกลายร่างอันใหญ่ยักษ์จัดการพวกมันด้วยความดุร้าย ส่วนทางด้านหลัวเฟิงกับเหยียนสือ ก็ได้จัดการโจมตีอย่างแข็งแกร่งใส่พวกมันเช่นเดียวกัน การต่อสู้ของพวกเขาก็ยังดำเนินต่อไปอย่างดุเดือด พร้อมกับเก็บสะสมเศษซากของนักรบหุ่นจักรกล อันมีมูลค่ามหาศาลไปด้วย และสถานการณ์ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ากลุ่มของหลัวเฟิงนั้น สามารถจัดการพวกมันได้อย่างสบายเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม จู่ๆเผ่าจักรกลตนนั้น ก็เปิดใช้งานนักรบหุ่นจักรกลระดับ เอฟ แปด อันทรงพลังจำนวน สามพัน ตัว ปิดล้อมระดับอมตะอย่างกัปตันไทโว พร้อมด้วยคำสั่งสังหารระดับผู้ครองดวงดาวทั้ง ห้า ในกลุ่มของหลัวเฟิงให้หมดสิ้น และจากนั้นเพียงไม่นานด้วยการดูดซับพลังจากกรงขังคุกสายฟ้าของนักรบหุ่นจักรกลธรรมดาจำนวนมากมายที่ช่วยเสริมสร้างให้กับนักรบหุ่นจักรกลระดับ เอฟ แปด จนตอนนี้พวกมันก็สามารถปราบปรามความแข็งแกร่งของกัปตันไทโวได้อย่างสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านเว่ยน้องแมวเหมียว แม่นางเหมยหนู เหยียนสือ และตู่เย่าก็ถูกพวกมันรุมโจมตีอย่างหนักหน่วง หลัวเฟิงที่เห็นดังนั้น จึงได้เปิดใช้งานทักษะอาวุธศักดิ์สิทธิ์เทวะขั้นที่ เก้า โจมตีใส่พวกมันทันที และเขาก็มั่นใจมากๆเลยนะครับว่า ด้วยทักษะนี้ของเขา แม้แต่ระดับอมตะเขาก็สามารถต่อสู้ได้ จนท้ายที่สุดด้วยความแข็งแกร่งของหลัวเฟิง เขาก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมทุกคนเอาไว้ได้ เผ่าจักรกลตนนั้นมันก็เจ็บใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะด้วยระบบการวิเคราะห์การต่อสู้ของพวกมันที่มีความแม่นยำตลอดมา แต่ในครั้งนี้กลับพ่ายแพ้ให้กับนักรบของเผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างน่าเหลือเชื่อ ต่อมาในระหว่างการเดินทาง แม่นางเหมยหนูที่ประทับใจฝีมือการต่อสู้ของหลัวเฟิง ก็กระโดดกอดหลัวเฟิงอย่างแน่นเลยนะครับ ทางด้านกัปตันไทโวก็ได้พูดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับว่า การถูกโจมตีในครั้งนี้ทุกคนรับมือได้ดีมาก แต่แน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้พวกเราประหลาดใจมากที่สุด ก็คือฝีมือการต่อสู้ของเฟิงจือ ส่วนตู่เย่าก็ได้ขอบคุณและขิงใส่หลัวเฟิงเล็กน้อย กัปตันไทโวจึงได้พูดกับหลัวเฟิงต่อไปอีกว่า อย่าไปถือสาตู่เย่าเลย ปากคอเขาอาจจะเราะร้าย แต่ลับหลังเขาเป็นห่วงเพื่อนร่วมทีมยิ่งกว่าใคร นอกจากนี้ไทโวก็ยังได้กล่าวความในใจกับตู่เย่าอีกว่า เมื่อก่อนกำลังคนไม่เพียงพอ จึงทำให้เจ้าต้องรับหน้าที่หลายอย่างเพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของทีม ข้ารู้ว่าเจ้าไม่อยากให้เรื่องราวของเหล่าชีเกิดขึ้นซ้ำรอยอีกครั้ง เจ้าเลยทุ่มเทเป็นพิเศษ แต่ตอนนี้เจ้าไม่ต้องแบกมันไว้คนเดียวอีกแล้ว เจ้าจงวางใจ และมอบสิ่งที่เจ้าแบกไว้ข้างหลังให้กับทุกคนได้แล้ว จากคำพูดของไทโว เราก็จะได้เห็นว่าตู่เย่านั้นโศกเศร้าเป็นอย่างมากเลยนะครับท่านผู้ชม และเพียงไม่นานพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงดินแดนของดวงดาวเข็มขัดในตำนาน กัปตันไทโวจึงได้อธิบายให้กับทุกคนฟังว่า ในตำนานเล่าว่าดวงดาวแห่งนี้เดิมทีเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางหลายสิบล้านกิโลเมตร แต่ด้วยผลกระทบจากสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์และเผ่าปีศาจจึงทำให้ดวงดาวแห่งนี้แตกสลายออกเป็นเศษเสี้ยวของดาวเคราะห์มากมาย ซึ่งต่อมายังมีการแตกสลายอีกนับครั้งไม่ถ้วน ในสงครามที่ยาวนานนับร้อยล้านปี จนในที่สุดก็กลายเป็นสภาพอย่างที่ทุกคนเห็น และเนื่องจากเศษเสี้ยวต่างๆ ที่แตกสลายมีความหนาแน่นเป็นอย่างมาก จึงเหมาะแก่การซ่อนตัว ด้วยเหตุนี้จึงมียอดฝีมือต่างเผ่าพันธุ์จำนวนมากมายซุ่มซ่อนอยู่ที่นี่ กองทัพของเผ่ามนุษย์ที่มาที่นี่จึงถูกลอบโจมตีบ่อยครั้ง แต่กลับกันทีมยอดฝีมืออย่างพวกเราก็สามารถทำลายฐานที่มั่นของพวกต่างเผ่าพันธุ์ที่กระจัดกระจายอยู่ที่นี่ได้เช่นเดียวกัน จากนั้นไทโวก็ได้แสดงค่าผลงานทางด้านการทหารให้กับสมาชิกทุกคนภายในทีมได้รับรู้ จนทุกคนจะต้องตกใจเมื่อเห็นค่าผลงานสูงสุดของหลัวเฟิง ไทโวจึงได้อธิบายเพิ่มเติมอีกว่า สมาชิกแต่ละคนจะมีค่าผลงานทางด้านการทหารที่สอดคล้องตามความแข็งแกร่งที่แตกต่างกัน ก่อนที่จะบรรลุเป้าหมายตามค่าผลงานที่กำหนดไว้ ทุกคนจะต้องสังหารพวกต่างเผ่าพันธุ์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อสะสมค่าผลงานนั่นเองนะครับ และทันใดนั้นพวกเขาก็ตรวจพบคลื่นพลังงานของเจ้าผู้ครองดวงดาวต่างเผ่าพันธุ์ห้าตน ที่ระยะ เก้าสิบสองจุดแปดสี่ ล้านกิโลเมตรกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้กับพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงได้ทำการบุกโจมตีเผ่าพันธุ์ต่างๆ เหล่านั้นไปทีละจุด จนตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทีมของพวกเขานั้นมีความเข้าขารู้ใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และก็สนิทชิดเชื้อกันมากๆเลยนะครับ และแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง และจบแบบไหน โปรดติดตามชมตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ